ฝนจั่งใดมาตกแฮงแท้บาดนี้พี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ฝนมาบักแฮงเลยครับบาดนี้ ตอนนี้จารย์หลอยอยู่กับเสี่ยอ๊อกครับพี่น้อง อยู่ในเต็นท์รถ เต็นท์รถ 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นี่ล่ะ บ้านต้น บ้านดงกลาง พระยืน ขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง ฝนไปพี่น้อง ตกแฮงขนาดครับ นะ ท่านสบายใจไปลี้ฝนอยู่หมดเลย โอ้ย คัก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  เสียงฝนมาโพดแท้บาดนี้ ตกแฮงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ตกแฮงขนาดครับ ฝนตกแฮง เปียกหมดแล้ว บ่แม่นหลวงพ่อบาดนี้ คันผ้าสีเหลืองนี่เป็นหลวงพ่อเลย <laughs> ฝนตกแฮง ไม่มองไป นี่อยู่กับเสี่ยอ๊อก ใช่ล่ะ อ๊อกไว้ใช่ล่ะ เออเถอะ โอ้ย ฝน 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 ฝนตก ฝนตก ฝนตกไปไสบ่ได้ นั่งอยู่ข้างรถอีเต่าน้อยเนี่ย เต่าโคกน้อย เออ หนาวเลยบาดเนี่ย ตกแฮงคักยังวะพี่น้อง เมือจั่งใดล่ะเฮา คือฝนแฮงแท้
ฝนตกแฮงคัก
ไปจั่งใดเฮา มันเซาจั่งเมือเนาะ
แม่นๆ
ให้มันเซาจั่งเมือ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งออกมาใหม่
แม่น
โอ้นะ โอ้ พอดีได้ล้างรถเลย <coughs> ได้ล้างรถพร้อมพี่น้อง โธ่ เสียงฟ้าเสียงฝนมาเนี่ย เป็นตาได้กบได้เขียดได้อึ่งได้ปลาบ่เฮามาเนี่ย พุ้นน่ะ น้ำไหลคลองเลยพี่น้อง เบิ่งโลด ขณะนี้อยู่เต็นท์รถน้ำไหลคลองมาแล้วพุ้นน่ะ โอ้ น้ำไหลมานำคลองแล้วพุ้น ยามนี่นาเขียวชอุ่มดียามนี่ โอ้ย ตกแฮง ตกแฮงมาเนี่ย สะใจ สะใจ สวนผลหมากรากไม้น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว อ๊อก น้ำท่วมแล้ว โธ่ โอ้ย แฮงๆ ไปหน้า ก็สิพาเสี่ยอ๊อกกลับสำนักงาน กลับบ้านแพงนะครับพี่น้อง ฝนแฮงๆ ไปหน้าครับ โอ้ ฝนย้อยใส่รถอีโฟกเต่าน้อย ไปได้เสี่ย ไปแต่ได้เมือบ่เฮา บ่อย่างนั้นว่ารถใหญ่มันมอเตอร์ไซค์
อ่ะ เอาไว้ตรงนี้ครับพี่น้อง
ไป ไปนั่งกับสบายใจพุ้น มาแม่ มาแม่ <laughs> มา มา ผีหลอกได้อยู่ผู้เดียวอ่ะ มาพี่ มาพี่ เออ ไปได้ตำบักหุ่งเฮา หาหยังกินบ่เนี่ย ตำบักหุ่งบ่ ตำบักหุ่งบ่ เอา อยู่นี่ละ อ้วน บักม่วง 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 ฝนตกแฮงขนาดเลย เนี่ย บักม่วงเนี่ย โอ้ย เอามีดมาผ่ากินบักม่วงนี่คือสิแซ่บ น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมรถมาสด้าน้อยแล้ว ป๊าด พี่น้อง ฝนตกแฮงน้ำท่วมเลย ว่าจะได้บ่กองสุดอ่ะ โอ้ <laughs> จะได้กองไฟฟ้าแล้วบัดนี้ ป๊าดเถอะ เอา จักหน่อยก็ได้โง่เมือละพี่น้อง ให้ฝนเซาฝนเอียนก่อน ตอนนี้ตกแฮงซะเหลือเกิน ถ่ายบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวผ่าบักม่วงกินก่อนบัดนี้ เว้าแล้วก็ล้างก่อน บักม่วงหวานๆ กิน ก่อนออกเดินทาง เออ อ่ะ เอ้ แล้วแล้ว บักม่วงมาเด้อ ไผสิกินนำมาเด้อ โอ้ย มันจะทีมคอนเทนต์บ่เนี่ย ฝนตกห้ามคอนเทนต์แล้ว มา กินบักม่วง หวานๆ จักบาท แก้เบาหวาน ม่วง <coughs> เอาไปดังมา บักม่วงครับ เอาไปเลยเหรอ เอามากินนำแน่ เอามากินนำแน่เด้อครับ
เฮ้ย ได้อยู่กับกันเด้อ เออ นั่น ตามมา ตามมา
นั่งฟังเสียงฝน น้ำท่วมแล้ว แต่น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้ว ถือว่าล้างรถไปในตัว แต่เราได้ล้างรถพร้อมมาเนี่ย มาเถอะ เป็นตาเซาง่ายบ่ล่ะออกเอ้ย ตกแฮงๆ พี่น้อง เอาละเนาะ โอเค คลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่เฮา จวดจ้าดฟาดบึ้มครับผม ฝนตกแฮงขนาดครับ บ้านโต้น บ้านดงกลาง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น เต็นท์รถ 87 บุญรอดคาร์เซ็นเตอร์ครับผม